สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Maple Story R นั่นเองนะครับนะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับโดยเกมนี้เป็นเกมลิขสิทธิ์แท้เกมในตำนาน Maple Story นั่นเองเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันเลยส่วนอาชีพภายในเกมนะครับก็จะมีตั้งแต่จอมโจรนะครับตัวนี้เลยนักเวทนั่นเองนะผู้ชมครับนักรบก็มีเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นนักธนูที่ผมเล่นนั่นเองเนาะและอันสุดท้ายก็จะเป็นมือปืนนะครับชอบอาชีพไหนก็ลองเลือกเล่นกันได้เลยนะครับแล้วก็ด้านขวาบนนะครับจะมีในส่วนของตัวเพศเนาะอย่างเช่นตัวละครผู้หญิงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ อ่าก็ใครชอบแบบไหนก็ลองเลือกอาชีพที่ชอบกันได้เลยโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นแนว Idle นั่นเองผู้ชมครับเราไม่มีเวลาก็สามารถเล่นได้เนาะตรงนี้มันจะฟาร์มให้อัตโนมัตินั่นเองผู้ชมครับแต่เราต้องมารับของตรงนี้นะครับทุกๆสิบสองชั่วโมงนะครับมันสามารถเก็บไว้ได้ประมาณนั้นเนาะส่วนถ้าเราอยากจะเพิ่มเลเวลแบบเร็วๆนะครับก็จะมีการเล่นผ่านด่านนั่นเองผู้ชมครับเรากดไปเลยเนาะแล้วก็กดท้ารบตรงนี้นะครับผม
ในเมื่อผู้ช่วยมากันแล้ว
นี่ครับมันจะเป็นด่านแบบนี้ ตัวด่านพวกนี้นะครับ
คงไม่จำเป็นต้องมีฉันหรอก
ตัวละครเราจะฟาร์ม auto นะครับยกเว้นการใช้ skill ultimate แบบนี้นะครับเราต้องกดเองนั่นเองท่านผู้ชมครับบางด่านต้องใช้ตัว
ไปนอนก่อนนะ ถ้าไม่มีธุระอย่าเรียกฉันอีกล่ะ
skill ultimate ช่วยจบบอสจบอะไรแบบนี้แบบรวดเร็วด้วยนะครับไม่งั้นท่านผู้ชมจะไม่ผ่านด่านนั่นเองนี่ดูครับ easy ไหม อ่ากด skill ครับ นี่ skill ไป skill ได้รัวๆเลยเฮ้ย นี่ไม่ต้องเดินนะ skill อื่นๆตัวระบบจะทำการใช้ให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับอย่างที่บอกไปก็คือตัวเกมนี้มันเป็น idle นะคือแบบจบแบบสบายๆเนาะได้ยิกพงยิกกีได้ของรางวัลนู่นนี่นั่นนะครับทีนี้ก็จะกลับมาหน้าเดิมเนาะ หลังจากนั้นนะครับให้เรากดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าเราจะเล่นต่อนะอ่าเราไปเราอีกสักด่านหนึ่งท่านผู้ชมครับนี่เจอบอสแบบนี้
เพื่อนที่สนิทที่สุดของเจ้านั่นหายตัวไปจากภัยพิบัติ เห็นเธอไม่สบายใจ
เนี่ย skill รัวๆครับ
ฉันเลยอยากตอบให้เธอดีใจ
skill รัวๆเลย นี่เดี๋ยวรอเกจ skill แป๊บนึง รอเกจ skill จัดไปแบบ คอนคูครับเรียบร้อยครับประมาณนี้เลยกับบอสนะก็จะเป็นประมาณนี้ นะเลเวลสามสิบสองแล้ว ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะทางด้านขวาบนนะครับ อ่าเวลาที่เราทำในส่วนของตัวแต้มพลังที่แนะนำได้แล้วนี่ครับจะมีการออกสำรวจนะตอนนี้ผมกดออกไม่ได้แล้วนะไหนๆก็เล่นตามระบบไปแล้วกันนี่ครับการสำรวจก็จะเป็นแบบนี้ นี่มีเรื่องราวต่างๆเราสามารถกด skip ข้ามด้านขวาบนได้เลยนะ อ่ะ
กัปตัน พลังของคุณต้องถึงสองถึงจะสำเร็จ
เราเลือกนะครับ ว่า
quest ได้นะ
เราอยากจะเอาอะไร นะตอนนี้เราเลือกได้เลย รับการไหว้วานนะเราอยากสมมติว่าเราอยากได้ชิ้นส่วนตัวนี้ เราก็เลือกตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ
การปลูกแร่จะเพิ่มพลังหรือค่า luck มันขึ้นอยู่กับการเลือกของกัปตัน
มันจะมีในส่วนของตัวแต้มด้านขวาบนตรงนี้ เราต้องเอาแต้มตรงนี้ด้วยนะครับอย่างเช่นพลังกับ luck พลังสองนะครับเพื่อที่เราจะได้รับ item ตัวนี้นะครับก็คือในส่วนของตัวที่เป็นชิ้นส่วนเนาะมันไม่ใช่การ์ดเลยนะมันน่าจะเป็นแค่เศษส่วน ประมาณนั้น อ่าตรงนี้เราเลือกก่อนอ่ะเอานี้ไปก่อน อ่ะเลือกอันนี้ไปก่อนฟึบ อ่าฟึบฟึบฟึบ
กัปตัน การเลือกของคุณจะส่งผลต่อพลังและค่าลักของคุณ
ใช่ส่งผลต่อพลังแล้วก็ค่ารักของเรานะเราเลือกไปก่อน
ต้องเลือกอย่างระมัดระวัง
ฟึบนี่ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับเรากดไอ้พวกนี้ได้นะ
กัปตัน พลังไม่เพียงแต่สามารถช่วยคุณสำเร็จ
เรากดไอ้ตรงที่มันเป็นเหรียญอะไรพวกนี้ได้นะครับ
quest ได้ แต่ยังสามารถเพิ่ม Attack ของคุณทำให้การต่อสู้จบลงได้เร็วขึ้นด้วย
อ่ะ เรากดปุ๊บ เรียบร้อยครับ เห็นปะเราก็กดคุยไปเรื่อยระบบก็จะพาเดินไปนะครับอย่าลืมรับของด้วยนะ อ่ะเรากดไปเลย ปึ๊บเรียบร้อยครับตรงนี้แต้มเราผ่านแล้วยังไงเราก็ได้ของนะครับ
พลังสามารถเพิ่ม Attack ท้าทายการต่อสู้ที่ยากขึ้น
อ่าเอาระดับ
กัปตัน
เอายากมากแล้วกัน
ไม่อยาก
เรามาดูกันว่าศัตรูเราจะไหวหรือเปล่า skill ultimate หน่อย ไหวหรือเปล่าน่าจะไหวอยู่นะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะครับในการฟงการฟาร์มของเกมนี้นะถือว่าเล่นได้ค่อนข้าง easy อยู่นะครับดู ชิวๆครับอย่าลืมกด skill ultimate ด้วยนะ skill ultimate ครับ เหลืออีกห้าหลอดเท่านั้นเอง ปึ๊บเหลืออีกสองหลอดครับ skill ultimate มารัวๆเลยนะมันขึ้นค่อนค่อนข้างเร็วนะเวลาที่เราต่อสู้กับบอสหรืออะไรแบบนี้นะครับจบละ นะลุยต่อนะ ปึ๊บ
ได้ข่าวว่า
นี่แล้วก็เจอตรงนี้นะครับ
หากคุณหาอะไหล่ครบสิบชิ้น
ตรงนี้ก็ถ้าสมมติว่าเรามีแต้มเหลือหรืออะไรแบบนี้นะครับเราสามารถหมุนตรงนี้ได้นะครับ
และมอบให้กับไทเลอร์ ก็สามารถรับค่าตอบแทนจากการหมุนวงล้อได้
อ่ะหมุนดู ปึ๊บหมุนได้ครั้งเดียวเนาะเราดูกันว่าเราจะได้อะไรเฮ้ย ชิ้นส่วน เอ เอส อาร์ ว่ะ <laughs> ดวงดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเคแล้วก็ออกนะครับก็เป็นการจบในส่วนของตัวภารกิจตรงนี้นะนี่มาคุยตรงนี้ ปึ๊บส่งมอบ นี่ เรียบร้อยครับก็จะเป็นการเคลียร์ภารกิจเราก็จะได้ในส่วนของตรงนี้มานะครับแล้วก็ได้ไอเทมตัวนี้เพิ่มเติมมาอีกด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวปลดล็อกที่ด่าน สามขีดห้า นะครับมันจะปลดล็อกตรงนี้เนาะการสำรวจนะครับต่อมาก็จะเป็นพวกเรื่องราวต่างๆนะครับที่เราสามารถเข้าไปเล่นเพิ่มเติมได้เนาะแล้วกดเข้าไปเนาะ skip แล้วกันเนาะ นี่ครับ บทที่หนึ่งทำอะไรนะครับ มาคุยดู นี่เราข้ามเลยก็ได้นะ ถ้ามันมีให้ข้ามนะครับเราก็สามารถกดข้ามด้านขวาบนได้ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องเรื่องราวนู่นนี่นั่นนะครับใครจะเข้ามาเล่นก็สามารถเข้ามาได้แบบนี้อ่า skip เลย monster สุดแกร่งนะครับแล้วก็มาเจอกันมาเจอกันเจอบอสอีกละ บอสรอบที่เท่าไหร่ประมาณสองหรือสามท่านผู้ชมครับ กดโจมตี skill อีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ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  โอเค นี่ครับโจมตี ปึ๊บ พอจบแล้วนะครับก็กดข้ามเลยนะแล้วทีนี้ก็ออกนะครับแล้วก็มาทำการส่งมอบตัวภารกิจ แล้วก็โหมดอีกอันนึงนะครับตรงนี้เราก็จะเป็นการรับของรางวัลต่างๆนั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วนอกจากนี้นะครับตรงนี้มันจะมีส่วนของการต่อสู้ด่วนด้วยนะครับมันจะสามารถกดด่วนฟรีตรงนี้ได้หนึ่งครั้งเนาะที่เหลือก็จะใช้ตัวแต้มหนังสือตรงนี้นะครับถ้าเรามีนะครับเราก็สามารถใช้ตัวต่อสู้ด่วนเราได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ของรางวัลมาแบบง่ายดายนั่นเองท่านผู้ชมครับส่วนโหมดการต่อสู้อื่นๆนะครับมันจะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับการต่อสู้เนาะโหมดหลักจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่เมืองการผจญภัยต่างๆเนาะการต่อสู้อื่นๆก็จะมีการต่อสู้ อี เอ็กซ์ พี co-op กับผู้เล่นอื่นนะครับได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะเนาะเลเวลขึ้นค่อนข้างรวดเร็วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีพวกโหมดปลดล็อกอื่นๆเพิ่มเติมอีกนะครับค่อนข้างหลากหลายโหมดไม่ว่าจะเป็นโหมด Arena โหมดทดสอบนู่นนี่นั่นนะครับตัวเกมมีภาษาไทยแล้วเนาะมีการท้ารบต่างๆด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราควรทำทุกวัน เนาะเพราะว่ามันค่อนข้างแบบได้ อี เอ็กซ์ พี ได้ของค่อนข้างโอเคมากๆเลยเนาะต่อมาก็จะเป็นการอัปเกรดตัวละครนะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆเราสามารถกดประดิษฐ์ได้เลย เนาะเนี่ยครับมันก็เลื่อนขั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นพวก skill ต่างๆตัวนี้เราสามารถกดอัปเกรดทีเดียวได้หมดเลยเนาะในการเพิ่มความสามารถของตัวละครนะครับถัดมาก็จะเป็นตัวเนี้ยอ่า skill ตัวนี้นะครับมันสามารถติดตั้งได้อันเดียวเนาะพวก skill ultimate นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเลือกใช้อันไหนเราจะอัปเกรดอันไหนก็คิดดีๆนะครับเดี๋ยวหลังๆก็จะมีปลดล็อกเพิ่มเติมมา เนาะแล้วค่อยเปลี่ยนหรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ อันสุดท้ายยังไม่มียังไม่เปิดนะในส่วนของการเปลี่ยนอาชีพนั่นเองแล้วก็จะมีตัวสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ นี่เราได้ เอส อาร์ มาแล้ว ถ้าเรามีชิ้นส่วนเพียงพอเนาะตัวสัตว์เลี้ยงนี้นะครับเราสามารถเพิ่มในส่วนของตัวเลเวลมาได้ด้วยนะ อ่า ตามนี้เลยตามนี้เลยสัตว์เลี้ยงเราเนาะแล้วก็จะมีพวกสมุดภาพต่างๆนะ กดเปิดใช้เลยนะครับเพื่อเพิ่มค่าพลัง ซี พี ของตัวละครเนาะต่อมานะครับมาที่รวบรวมนะครับตัวนี้เนาะจะเป็นห้อง costume นั่นเองท่านผู้ชมครับถ้าเรามี item อื่นๆเพิ่มเติมนะครับเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เนาะ costume ได้นั่นเองท่านผู้ชมครับ costume แต่ละตัวนะครับจะมี status แล้วก็ไม่มี status อย่างเช่นที่ผมใส่อยู่นี้จะมี status เพิ่มเติมนะครับพลังโจมตีห้าสิบแล้วก็เลือดห้าสิบนั่นเองเนาะหมวกก็เช่นกัน เนาะผมอะไรพวกนี้ไม่มีเนาะ อ่าอันนี้ก็จะเป็น costume นะ อ่าแล้วก็เกมนี้ก็มีกาชาด้วยนะครับอยู่ที่อัญเชิญตรงนี้เนาะ อ่าเราสามารถอัญเชิญได้เลยถ้าเรามีในส่วนของตัวนั่นเองท่านผู้ชมครับ นี่เราก็สามารถซื้อได้นะ อ่าเราไม่มีเพชรนะถ้าเรามีพงมีเพชรหรืออะไรแบบนี้เราก็สามารถซื้อได้ อ่ะ เราเปิดทีละอันแล้วกันนะครับกดค้างแล้วเปิดดูนะครับกระชับปองฟึบ เอ้ยระดับ เอ เอส อาร์ เลยเหรอแต่เป็นเศษว่ะ มันไม่มาเป็นตัวเหรอ เอ เอส อาร์ เดี๋ยวเราไปดูที่สัตว์เลี้ยงเราดิ อันนี้ เอส อาร์ อ่า ผมว่ามันน่าจะเป็นแค่เศษแหละเราต้องรอสะสมกัน อันนี้เปิดใช้งานไปก่อนโอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะก่อนจะจากกันไปนะครับก็จะมีการตั้งค่าในส่วนของตัวอ่าเขาเรียกอะไรตัวเกมเกี่ยวกับการกรอกโค้ดเนาะให้ไปด้านซ้ายบนนะครับแล้วก็มาในส่วนของการตั้งค่าเนาะมันจะมีในส่วนของตัวการตั้งค่ากราฟิกอยู่ตรงนี้นะครับความคมชัดเนาะ งดงามไปเลยภาษาตรงนี้นะสำหรับใครที่ไม่เป็นภาษาไทย frame rate นะครับกด frame rate ต่ำจะเปิดไหม อ่าแล้วก็ในส่วนของตัวโค้ดให้เอามากรอกตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ใต้คลิปวิดีโอนะ เออโค้ดนะครับตัวนี้อ่ะผมกรอกโค้ดปุ๊บขึ้นในส่วนของตัวคำสั่งใน Emulator ขึ้นมาเฉยนะอย่าลืมเอาโค้ดมากรอกกันด้วยนะครับนะเราจะได้ของรางวัลนู่นนี่นั่นเอาเป็นว่าวันนี้ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ